ความไม่ประมาทเป็นยอดแห่งกุศลธรรมพิขูทั้งหลายสัตว์ทั้งหลายที่ไม่มีเท้ามีสองเท้ามีมากเท้าก็ดีมีรูปไม่มีรูปมีสัญญาไม่มีสัญญามีสัญญาก็หามิได้ไม่มีสัญญาก็หามิได้ก็ดีมีประมาณเท่าใดตถาคตอรหันตะสัมมาสัมพุทธะ ย่อมปรากฏว่าเลิศก,กว่าบรรดาสัตว์เหล่านั้นพิกุทั้งหลายกุศลธรรมเหล่าใดเหล่าหนึ่งบรรดามีกุศลธรรมทั้งหลายทั้งปวงนั้นมีความไม่ประมาทเป็นมูลมีความไม่ประมาทเป็นที่ประชุมลงความไม่ประมาทย่อมปรากฏว่าเป็นเลิศก,กว่าบรรดากุศลธรรมเหล่านั้นฉันใดก็ฉันนั้นพิกุทั้งหลายข้อนี้เป็นสิ่งที่พิกุ ผู้ไม่ประมาทพึงหวังได้คือเธอจักเจริญกระทำให้มากซึ่งอริยมรรคมีองค์แปด